ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือ กดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
อ้าวสวัสดีทุกคน มาต่อ อี พี สองโอ้ยมาหัวหอดท้องหัวห้องแฮมทุกคนเลย ไฟ กระลับ ตายรับเบิดมือเบิดเว้นแต่ว่าทางโรงแรมบ่ได้จ้างบ่บ่ได้แจ้งเฮา รับแต่ตอนเช้าพู้นเฮ้ยแต่เสียดายแต่อีโตนอ้าย เราสิมาจัดงานแต่ออกงานแต่งเนาะซีโอ้ยเบิ่งดิทุกคนพากันงมมืดอยู่นี่ นี่
ไฟดับทุกคนเลย
โอ้ย นี่อันนี้ใช้จักรปั่นไฟเลยนี่ทุกคนเห็นดอกไฟหุ่งๆนี่ จักรปั่นไฟซื่อๆตาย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  เสียหายหลายล้านทุกคนเลยโอ้สิมาขาวแท้ จะได้แล้วบัดนี้สิได้พากันเมื่ออะไรบัดนี้เมื่อบ่ตุ้ย
ไปกินข้าว
กินข้าวอยู่ไสอยู่หั่นบ่
อืม
โอ้สิบ่ได้แต่ไฟโคมบ่ นี่เขาจัดของกินนะ
อืม
ไป
อีอ้วน อี
อันนี้มัน
อี
อ้วน
เสือไผนี่
จอย
เสือไผนี่เสืออเมโกบ่เสือวันดาที่นี่ ตุ้ยเอ้าเสือวันดา เดี๋ยวให้ดื่ม
เออเสือขอยคือกันเอ้ย
อืม พากันงุ่มมือทุกคน ตาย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 นั่น มันแบบว่าฟ้าฝนมันบ่เป็นใจในทุกคนมันเฮ็ดให้อ่าไฟตกหรือว่าไฟขาดหม้องใดหม้องหนึ่งเขายังพยายามต่อฟอกต่อไฟอยู่ โอ้ แต่ตัวอายแล้วเนาะพวม จะซื้อสอกซื้อสุดมาแต่อเมริกาว่าสิมาถ่ายรูปงามๆอยู่โรงแรมรีสอร์ท
จะเบิ่งเด้อข่อยสิแนบหนาเด้อข่อยสิเบิ่ง
คือว่าทุกคนมันห่างจากตัวเมืองปากเซไกลเติบ สามสิบกว่าหลัก ก็บ่ไกลดอก
ฮอดบ่สามสิบ
ประมาณนั้นแหละบางทีก็เซาไปเนาะ เซาไปหลักทุกคน
เบิ่งใน Google Map เด้
หรือสามสิบ
ใช้ Google Map นะ
เซาไปหรือสามสิบโอ้ย
ปากเซ
เสียยี่ห้อเบิด
สามสิบหกเมตรเพิ่นว่า
เบิ่งดิ
หกเมตร
เดี๋ยวไปทางรอเบิ่ง จะได้เฮาสิได้เก็บเครื่องมื้อกินข้าวแล้วก็สิมื้อทุกคนเอ้ย
สามสิบหก
เป็น
คนสูงเป็นร้อย
เป็นมื้อใหม่
ก็ได้
ไปบุยว่าก็สิอยู่เป็นปิดไป เขาก็สิบ่อยากเก็บให้อีกบัดนี้เขาต้องไปเว้าแบบ
อืม
อีสามคือมึงนี่ไปถ่ายคลิป
<laughs>
โอ้ยเดี๋ยวก็ลองยางไปกับเมียนะ
เออ ตอนนี้กำลังเก็บเครื่องสิเดินทางมื้อกินข้าวแล้วก็สิพากันมื้อทุกคนเลย เบิ่งคักแหละโอ้ยมันไฟบ่มาทุกคนย้านมันบ่มาเบิดคืนเพราะว่าเราได้จองห้อง สามสี่ ห้องไว้ห้องหนึ่งก็บ่สิถูกๆทุกคนห้องหนึ่งร้อยดอลลาร์ หรือประมาณอ่า สามพัน กว่าบาททุกคน คืนหนึ่งเดะ แต่ว่าเราสิพากินข้าวแล้วก็เออเอาเงินมาจอกมาจำแล้วก็พากันมื้อทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่หม้องกินข้าวเด้อทุกคนเด้อ อ่ะทุกคนตอนนี้ก็พากันย้ายขึ้นมาถึงเนาะเรามีแต่กินข้าวกินน้ำแล้วเราก็สิเดินทางกลับ ที่ว่าสิจัดอยู่ลุ่มพู้นทุกคน แต่ว่าไฟมันบ่มามันบ่หุ่ง สิไต้เทียนกินก็บ่คืออีก โอ้อันนี้เห็นไต้ไฟจั่งซี้แม่นแนวปั่นไฟเด้อนี่ทุกคน โอ้ย เสียฟีลเบิด คือว่าเนาะทุกคนเนาะไฟบ่มาบ่ติไผอืม บรรยากาศหั้นสุดยอด บอกไปโลดทุกคน บรรยากาศนี่คัก กลางวันนี่งามขนาด เขาเจ้ามีปลูกขอกปลูกข้าวแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ใหญ่ร่มม่วน
แกะโอ้ย
เอาทุกคนตอนนี้อาหารก็พากันมามาแล้วมีตำบักหุ่งคอหมูย่างแซ่บแซ่บแล้วก็ต้มยำกุ้ง
อันฮะ นี่เอาไปอันนึงนี่
ฮะ มาใส่มือเบิ่ง
เอาอันนี้ไปไว้ซะนี่
เอาบ่เอา
เอาไปไว้เบื้องหน้านะ
อื้อหือ
เพราะว่าตัวนี้มันเบิดแล้วเอาอันนี้เขาจะเอาตัว
ใช่เพื่อน
ได้เวลา
อาหารอยู่ลาวกับอยู่ไทย
ทุกคนเนาะ
อาหารอยู่ลาว
เป็นจั่งใด
อ่า
เป็นจั่งใดรสชาติ
เวลา กินเนี่ยมักถูกปากก่อนในอาหารลาวนี่
แม่นบ่
อืมอาหารอาหารไทยถูก
อ้า บ้านไทย
อาหารไทยถูกดังก่อน
ถูกดังก่อน
เมโก้
บ่แม่นแหละ
เมโก้ ตามสบายเด้อตามสบายเด้อ
เป็นจั่งใดรสชาติเอ้า
รสชาติก็ บ่ไทยกับลาวมันก็อาหารใกล้เคียงกันนั่นแหละมัน
อืม
ส่ำ อุบลส่ำอาหารอุบลกับอาหารลาวมันก็คือกันแม่นบ่ล่ะ
อืมแม่น
โอเคโอเคไอ้
มันก็
หากเสียแต่แบบ
ยินดียินดี
เรา
แค่
ขอบใจที่มาเยี่ยมยาม
ไปทางอันน่ะ
มันต่างแค่บรรยากาศ
เบื้องเขาเอิ้นอิหยังกรุงเทพภาคกลางภาคเหนือบ่
เออ
ออกออกต่างกันเนาะกับภาคอีสานเนาะ
โอเคโอเคเอา
มันสิต่างกับอีสานอีสอีสานก็ส่ำลาวแม่นบ่ล่ะ
เสือขาวเด้อนี่
แม่นอีสานก็ส่ำลาว
เพราะว่าคันไปกรุงเทพกรุงไทยต่างกันเดะอาหารเขาสิกินแบบหวานหวานรสอันนั้น
อืม อืม เอ้านี่ก็มีทอดไข่จอกไข่เจียวทุกคน
อาหารยามแลง
อุ้ยได้
อ่า
ขออนุญาต
เนื้อแดดเดียวบ่นี่
ไข่เจียวหมูสับ
คอหมูย่าง ส้มตำ
อืม
หา Wi-Fi ทอด Wi-Fi
ทอดไวไฟ
ถอดไฟฟ้าใช่ปะ
แกงยังอ่ะ
แกงต้มยำ
เดี๋ยวสิทอดไข่เจียวอาหารโปรดบ่เตย
ต้มยำ ต้มยำปลาสลาม
อ๋อเบาอันก็
สบายดีพี่น้อง
ทีมภารกิจอยู่ไทยเนาะมาเที่ยวลาว
ต้นข่าย
ต้มยำกุ้ง
บ่ได้ต้นค่ายเรามาพักเวียกเดะ
มันต้นข่าย คนทอดไข่เจียว
อ้าวโอ้ยเจ้าก็ฮู้ใจว่าจะอายฮึ
อือ
เอาเบิ่นเลยบ่โอ้ย
อื้อหือ
กินอาหารเลยเนาะ
ในในฮันเลยที่เบ็ดเนี่ย
คักๆๆทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
มีแต่แนวแซ่บๆนี่
จะได้เราสิเดินทางกลับบ่นี่
มาเด้อกินข้าวพี่น้องใส่ก็
เราสิเราสิกลับบ่หรือว่าอยู่ต่อ
ที่แรกว่าที่นั่งอยู่
ถ้าไฟมาก็อยู่ต่อเห็นแต่ปุ๋ยๆแล้วว่าเด้อล่ะแต่ไฟมา
อืมนี่ทุกคนเป็นแถวยาวเต็มเลย
ไข่เจ้า
อืม มาเลยจะเป็นบ่อ้ายไฟนี่
กันไว้ก่อนแม่นๆอาจจะมาเรื่อยแหละ
มาเลยเด้อทุกคนเด้อเราก็ถ้าว่ามาเลยเราก็สิอยู่ต่อเนาะทุกคนถ้าบ่มาเราก็จะกลับเนาะเพราะว่ามันมันดับเบิดหมู่บ้านเลยแถวเขตใกล้เคียงนี่
กินแล้วบ่เพื่อน
อืม
กินแล้วบ่
เออกินเห็นมึงกินดีใจนะ
อืม
ผ่านคืนนี้ไปนี่อันน้อยเกิดแท้จวน
ใจอะ อืม
โอ้เพื่อนเอาไปเลย
จวน จวน
ตำบักหุ่งทุกคน
ผ่านคืนนี้ไปนี่อันน้อยเกิดบ่
เบิ่งมันสิคือแบบ ตำบักหุ่งเข้าทางบ่
อันจัดหนักแท้
บ่ทันแล้ว
เอ้าถามครับ
ฮะ
บ่ได้นอน
อันบ่ได้นอนแต่คืน
ช้อนกลาง
ไม่ได้ลุกล่างถ้วยบ่เจ้า
ตอนกลาง
ก็เรียกว่าซ้อนกลาง
สอดแจ้งมา
เออ ล้างถ้วยแต่หกโมงเช้า
อือหือ
ของแกงนี่ที่นอนก็บ่ได้นอนบ่ได้เฮ็ดหยังเด้หมอนี่วะ
อืม
เอากินให้มีประโยชน์
ห้องห้องอยู่ให้มันได้เปล่ากูนอนเอาเข้าไปนอนห้าหกโมงเช้ากูไม่ยังเด้กองแกงกองแกง
แซ่บหลายทุกคน
ลุกมาเช้ามือล้างถ้วย
อือหือ
เวลาไลฟ์สดตอนเช้า
นะ
ว่าบักอันไปใช้เลยเขาถึงยาวมากไปใส่ล้างตู้เย็น
คันว่ากินเหล้ากินเบียร์กัน
สี่ห้าโมงเช้า
คันกินเหล้ากินเบียร์กันนั่งอยู่หน้าบ้านบ่เห็นมาได้จำไปหยังอยู่ทางหลังบ้านจักมันเห็นหยัง
ย่างอยู่หั่นล่ะ
อยู่ อยู่คนหนึ่งย่างมาตำจอกแล้วก็ไป
แม่น
อืม
เอามันต้องย่างดิ
จักเห็นหยัง
ล่าสุดปลุกกัน
นั่งบ่ได้
รับเลยนะปลุกมึงนอนเหรอบ่ ปลุก
เป็นซนๆ
ขึ้นมาเบื่อ
เป็นซนๆอยู่นะ
เอาหาหมู่เว้าดิ
โอ้
อันที่ล่าสุดก็เมื่อวานนี่แหละสามโมง
เออ
เป็นหยัง
ห้าโมงแล้ว
บ่แต่ประเด็น
เพื่อนหลาย
เออหาโมงแล้วว่าเพิ่นว่า
ถามว่านอนหรอบ่แล้วหมู่อีกผู้หนึงรับอยู่ตอบว่ายังหั่นนะ
ถ้าถ้ายังสามโมงห้าโมงแล้ว
เอา
เกิดว่าสามโมงเนาะจนหาโมงแป๊บเดียว
หาโมงบ่
จนตีห้าจนสิแจ้ง
ก็คือมื้อนั้นนี่นั่งอยู่เพื่อนมึงน่ะ
เออ
มึงมาเบิ่งโมงอ้าวเจ็ดโมงแล้วบ่เพิ่นว่า <laughs> ลงไหลลงไหลเพิ่นว่า
ไลฟ์สดจนสิเดินทาง
กับไอ้อันมาเที่ยวออกประตูหน่อยกันคือ
อืม
อยู่ไหนมามาอยู่ไหนฮะใช้ตู้ใช้ตู้
ไปดินเพื่อนเพิ่นเนาะทุกคนเนาะวังสองสามอาทิตย์ก่อนเออบางอาทิตย์ก่อนนี่แหละ
ให้ประตูไปเหี่ยวนอก
พากันลังไลฟ์สอกไลฟ์สดแล้วก็จิบเหล้าหน่อยนึง
กีตาร์ก็กินหลายเด้อปีนะ
บางอันจนลืมโมงเมาเหล้า <laughs> มึงเมาเหล้าบ่หรือเมาหยัง
ดีด
ดีด
เนาะกินข้าวก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวทุกคนเราหยอกใหญ่กันเดี๋ยวมา
มาเด้อกินข้าว
มาเรือพี่น้อง
เป็นหยัง อ๋อ แค่แสง
อืม
โอ้เราเบิ้ลให้กูอลีเด้นี่
สองเบิดบ่มึงโอ้
สองจอกบ่แม่นบ่
โอ้
เขาแปลหมูมาบ้านท้องใหญ่เลย
โอ้อาหารแซ่บหลายทุกคนเบิ่งซิมต้มยำกุ้ง
นี่กับข้าวเหนียวกับ
เอิ้นเห็นยังเป็นเหี่ยวแตก
กุ้งอยู่ลาวทุกคน
โอ้แม่
ตัวส่ำนี้แหละ บ่คืออยู่ไทยเลยทุกคน
มันจาน
ไปอยู่ไสก็ได้นะพอจะมีข้าวเหนียว
มันจะตัวใหญ่กว่า
อยู่อเมริกาก็มีข้าวเหนียวอยู่
อืม อือหือ แซ่บหลาย แซ่บนะเดี๋ยวแล้วเบอร์กูดกูขออนุญาตกินข้าวกินน้ำกันเลยทุกคนเลย
นี่ขนาดจะแพง
อ่ะทุกคน มาต่ออยู่เฮือนบ่าวบิ๊ก เพราะว่าบ่แม่นหยังหรอก เราไปโรงแรมแล้วว่าสิจัด งานตอกงานแต่งของอ้ายเอื้อยเพิ่นสุดท้ายก็บ่ได้จัดเนาะทุกคนเนาะโอ้ยแต่น่าเสียดายไฟฟ้าบ่มา ทางโรงแรมก็ บ่ได้แจ้งพวกเราแต่เช้าๆพู้นแทนที่สิแจ้งเนาะทุกคนแจ้งลูกค้าว่าเออ เอ้า ทางอันนี้ไฟบ่มาเด้อลูกค้า เจ้าสิพักเลยบ่หรือว่าอันนี้ส่งเงินคืนมัดจำเงินมัดจำหาเออล้านหนึ่งก็บ่ส่งคืนทุกคน โอ้โรงแรมก็ได้ก็เลยว่าเออพากันหอบสังขอกสังขารมาเฮือนบ่าวบิ๊กตอนนี้ก็สิเฮ็ดซอยจุกินทุกคนแล้วก็มื้ออื่นพวกเรามีเออมื้อมื้อฮื้อพวกเรามีโปรเจกต์ไปบริจาคเครื่องนะทุกคนกาเกียมเครื่องของแล้วบ่ได้นี่ในนี้ก็สิมีมีปลาป๋องข้าวเกลือแฟบนี่ทุกคนบริจาคเห็นบ่เครื่องบริจาคนี่บ่าวโตก็เลยมาถ่ายคลิปนี่แล้วก็มีขนมขนมนี่แก๊สขนมนี่ทุกคนบักใหญ่บักใหญ่คักปานหยังอ้ายเอื้อยเพิ่นมาแต่อเมริกาเพิ่นสิเฮ็ดบริจาคนะทุกคนตอนนี้บ่าวโตสิมากะเกียมเฮ็ดแจ่วผักถอกผักเทียมนี่แหละทุกคนโอ้ยแต่น่าเสียดายเว้ามากก็ได้อยู่โรงแรมเพิ่นลืมแจ้งบ่หรือว่าแนวใดแทนที่สิแจ้งเนาะพวกบ่าวโตไปท่ากับผู้ดีสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงพู้นได้ทุกคนไปยืนท่านะเพราะว่าสิเข้าห้องกับไฟฟ้ามันบ่มาเด้ก็นั่งพากันนั่งอยู่แถวอ่าใกล้ๆกับสระว่ายน้ำนะนั่งจะคอจะแคท่าอยู่ก็จนว่าพอดีเก้าโมงสิบโมงก็จึงพากันเดินทางกลับมาบ่าวบิ๊กตัดสินใจว่าไปเมือบ่เข้าหรอกบ่าวบิ๊กว่าโอ้แต่เสียดายหาบักปอกบักพริกทุกคนตอนนี้ไปจีเฮ็ดซอยจุกินกำลังนั่งกินข้าวแซ่บๆเนาะพอดีไฟดับอีกเทื่อหนึ่งที่มันมาแล้วก็ดับอีกมาอีกก็ดับอีกพอดีสามเทื่อดับห่วยเป็นแนวนี้มันบ่ไหวติบ่บิ๊กว่าพากันมาเอาซะแต่โตนอายก็เบื่อแล้วเนาะอุตส่าห์จองโรงแรมคืนหนึ่งก็บ่สิถูกๆเด้อทุกคนคืนหนึ่งร้อยเหรียญหรือว่าตีเป็นเงินไทยก็ สามพัน บาทตีเป็นเงินลาวก็ประมาณสองล้านปลายเนาะประมาณสองล้านปลายตอนนี้บ่บิ๊กกับอ้ายไมโก้แล้วก็บ่าวอันอืมพาบ่าวอันไปซื้อซี้นเบิ่งโรงฆ่าสัตว์อยู่ประเทศลาวอืมพาคนไทยไปดูโรงงานฆ่าเนื้อเออฆ่าสัตว์โอ้ยทีมงานก็นั่งลิ้นอยู่พุ่นแหละเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งทุกคนบ่าวโตกะเกียมอ่าบักพริกผักเทียมหอมแดงแล้วก็หาข่าก่อนสิไปจีทุกคนแล้วก็มาตำแจ่วท่าบ่าวบิ๊กถ้าเพิ่นไปซื้อซี้นมา
เอาก็เห็นไว้บ่เสียหาย
ทุกคนตอนนี้ก็พากันปิ้งแล้วกินแล้ว
ที่ไรหน่อยเวลามัน
นี่
หัวใจมัน
หัวใจบ่โอ
ยังมาถ่าย้
ยเห็นบ่
ถ่ายยาว
นี่ทุกคน
ประมาณหนึ่งนาที
แสบปานยังนี่เหลืองๆหอมๆนัวๆได้แล้ว
ครับ
ทางนั้นก็จุ่มหนึ่งทางนี้ก็จุ่มหนึ่ง
เอาไปไหล
อันนั้นนะยังเราซื้อหน่อยนะ สารวัตร
หน่อยเจ็บจัน
บ่นะตอนเราเฮ็ดเฟซเฮ็ดเฟซนะ
หน่อยเจ็บจัน เออหน่อยนะนี่
โอ้โคตรเบิ่งเล่าหลายเลย
หน่อยไอ้บัวไล่ไอ้นี่นี่นี่โอ้ดี
เออนี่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 
อยู่บังคงไหนหน่อย
แม่นบ่
เออ
กูอ่ะเบิ่งคือว่าสารวัตรกูว่า
แล้วได้เงิน
เห็นเรา
เราอยู่ไทย
เห็นเราเอาลงเฟซนะ
ก็อยู่ในหนาไม่อยู่ไทย
เห็นเราเอาร้อยไหลแล้วลงโอ้หลายเติบเลย
แม้แต่เราไปเที่ยวไปไทยตลอดเราเก่งเลยล่ะฮะ
มาเด้อทุกคนเด้อนี่ ปิงหัวใจ
แน่นอน
อื้อหือ แซ่บๆแซ่บๆทุกคน
ได้อยู่แล้ว
ล่าล่าแสบบ่
ลงหลายๆคลิป
โอ้เราผากนี่นี่ไปกินเหล้ากินเบียร์แล้วกันนี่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 
แสบบ่
นี่นี่นี่มาเบิ่งพ่อใหญ่กูตั้ง
เดือนละพันหัวละ
ปลา
ดี
แซ่บแบบนี้
แต่มันกับการ
เจียวขุนแห้ง
แต่มันผ่านนะมันมีวิธีมันมึงถามเขา
สูตรไอโซ
เวลามึงผ่านเนาะมึงบ่ต้องเขามึงอ่านเขาโอเค
ลองเฮ็ดสูตรไอโซพนะเลยทุกคน
แต่มันมันผ่าน คือมันผ่านเมื่อปุ๊บ
แล้วทุกคนเนาะซุ่มแซวกันว่าจะเป็นบ่ผึ่งบ่ผิงก็มาเบิดเลย
แล้วมันก็มาล็อกอินเขา
เขาบ่พาใจไปเซเว่นเด้อ
เขาสบายดีทุกคนสองเบาบิ๊กเนาะ
สบายดีเด้อเนาะ
ทำไมมึงมึงสั่งมาจากไหน แซ่บได้บ่บิ๊ก
โอเคค่ะโอ
คักบ่
สองบัก
เค
บ่สูตรสูตรไอโซนี่
บิ๊กหน่อย บอกก่อน มึงสั่งมาจากไหนที่
เจียวนะ เฮ็ดสูตรไอโซ
สั่งมาจากเฟซบุ๊กเหมือนกัน
อีเมล
ใจบ่อันกันเถอะ
ยัง
ได้เวลามึงผ่านปุ๊บเนาะ
คักอยู่บ่เจียว
สวัสดีครับทุกคนเจ้าไปไปเห็นนี่
มึงโพสต์อยู่ลาวได้แต่
โอ้
มึงต้องเปิด วี พี เอ็น เอา
สูตรลาวเลย
มึงจะตอบแบบ
ได้ปะวะเปิดโพสต์คลิปแล้วก็
คนรู้จักหรือว่า ตอบแบบคนบ่รู้จัก
ปิดปุ๊บ
คนบ่ฮู้จัก
เออกระแซบ
พุ่งเข้าเลยนะเข้า
เออคน
เออ
เลย
ฮู้จักเลย
นี่มึงสู้มาเข้ากันยังไม่ได้นะนี่มึงสู้เข้ากับมันเด้งขึ้นหมดมันปิดหมด
ฮะ รู้จัก เอาให้หมากินซะ
ปิดมันก็เปิดให้อีก
ยอกยอกยอกทุกคน
ความหมายคือคนไทยเขามาหลีลาวแต่เขาเที่ยว
หันมาเบิ่งเจียวทุกคนกูเกลียงแซ่โอ้ย
เขายังลงอยู่ลาวปกติไม่หรอ
จากสุราไม่ไม่ติดต่างกับไทย
เออเพราะว่า
แบบไทยแบบใดสูตรไทย
บ่ยอก ฮะ
เขาเดิมมัน
ใช่เห็นตามเขาเฮ็ดน่ะเขาใส่มีแต่อ้อเพีย
แม้อันนี้ก็คือกันแต่เขาตั้งเข้าเดิมอยู่พุ่น
เอาเพี
อ้อเพีย
เอาลงได้อยู่
ยกับ
ใส่บี
พริกผง
แต่ว่าต้องใส่เบอร์ลาวใส่แบบ
แม่นข้าวคั่วพริกป่น
แค่นั้น
อันนี้จี
วี พี เอ็น
ที่
พริกดิบพริกสุก
ลง ได้
อืม
ผักเทียมหอมแดง
ใส่เบอร์ไทยโทรศัพท์
อันนี้มันจี
ข่า
มึงจะเปิดไวไฟใส่
มันจีหอมจีคาอยู่ไทยบ่ได้ใส่คาเนี่ย
ลงได้
แม่น
ตัวนี้ก็แซ่บอีกแบบนึง
อืม
มันเป็นเอกลักษณ์ซิกเนเจอร์ลาวเด้
เดี๋ยวว่าเขามาเที่ยวแล้วก็ลงอยู่ไทยแน่แล้วก็ซับมาลาว
แม่นแม่น
ขอบคุณบาวโตเฮ็ด
ไทยซับลาว
สู่ทหารไทยกินเนาะ
นี่นี่นี่มึงกินนี่นี่ มักขะดังมัน
เอ๊ะพักยังนี่
คักมันยังเลย อือหือ
ภาษาอังกฤษเขาจะเอ่นว่าพัก
พี่บอลโลหาพี่ทุกคน มันเหลืองใช่
ได้ได้บ่
ไม่เหยาะหรอก
เดี๋ยวมาหลุด
ใช่ แล้วทุกคนต้องซุ่มแซวกัน
พักอ่าพักขะแยงเดียดนะ
หลังจากที่ไปแต่รีสอร์ทมา
พักขะแยง
ก็ผิดบังหน่อยนึง
พักขะแยงเดียด
ก็เลยมาหอมลึกจัดซอยจุบ๊ายบายเลยทุกคนเนอะ
พักขะแยงเดียด
พอกันคลิปหน้าเด้อขอบใจทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้จนจบบ๊ายบาย
อยู่ไทยมีบ่ กินกับปิ้งกับปิ้งมาเนี่ย